สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น STARK นะครับหรือว่าบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันกับตัวหุ้น จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ โอเคครับ หลายๆคนก็ น่าจะได้เห็นข่าวเนาะของหุ้น STARK แล้วก็การปรับตัวลงมาของราคานะครับ หลังจากที่โดนขึ้น SP แล้วก็กลับมาเทรดใหม่ ราคาก็ ปรับตัวลงกว่า 92% นะครับ เป็นอย่างต่ำเลย ซึ่งถือว่าปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหุ้น STARK ก็อยู่ในตลาดมาค่อนข้างนานแล้ว ไม่เข้าเงื่อนไข Ceiling Floor เหรอ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหุ้น STARK เนี่ยเขาโดนขึ้น SP สั่งห้ามซื้อขายมาก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็กลับมาซื้อขายใหม่ พอกลับมาซื้อขายใหม่นะครับ วันแรกเนี่ยมันก็จะเหมือนกับหุ้นที่ IPO นะครับ คล้ายๆกันเลย สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเองก็จะพาเพื่อนๆมาดูไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะของหุ้น STARK นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับหุ้นตัวนี้ สำหรับหุ้น STARK นะครับ หรือว่าบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชน ก็ดำเนินธุรกิจโดยการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ หรือว่าเป็นบริษัท Holding Company นะครับ สำหรับธุรกิจที่เขามีการเข้าไปลงทุนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับในส่วนของการผลิตสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิล ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของธุรกิจสายไฟฟ้าแล้วก็สายเคเบิลเนี่ยมากกว่า 50 ปีนะครับ และนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีบริษัทย่อยที่ประกอบกิจการให้บริการด้านทรัพยากรบุคคลด้วย อันนี้ก็คือในส่วนของภาพรวมธุรกิจคร่าวๆนะครับของหุ้น STARK หรือว่าบริษัท STARK Corporation จำกัดมหาชน ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ประมาณกลางปีที่แล้วเดือนมิถุนายนนะ เราจะพบว่าราคาของหุ้น STARK นะครับก็ขึ้นไปสูงสุดที่บริเวณประมาณ 5 บาทกว่าๆจากกรอบราคาประมาณบาทถึง 2 บาทกว่าๆนะครับ ในช่วงประมาณปี 2 ปีก่อนหน้านั้น ก่อนที่ราคาจะมีการปรับตัวขึ้นมาสูงสุดประมาณ 5 บาทกว่าๆแล้วก็ย่อลงมานะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 4 บาทถึง 4 บาท 50 แล้วราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปถึง 5 บาทนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการสร้าง New High นะ เมื่อเทียบกับตอนที่ราคาเขาขึ้นไปถึงประมาณ 5 บาท 50 สตางค์นะครับ ในช่วงต้นปี 2564 ที่ผ่านมานะครับ ที่ราคาก็มีการเปิดแก็บจากแถวบริเวณประมาณ 2 บาท 60-70 สตางค์นะครับ ขึ้นไปถึง 5 บาท 50 สตางค์เลยนะ เข้าใจว่าหุ้น STARK นะครับ ในช่วงนั้นเขาก็มีแนวคิดในเรื่องของการไปซื้อกิจการนะครับ การไปควบรวมอะไรแบบนี้ ที่เขามองว่ามันก็น่าจะส่งผลดีต่อตัวบริษัทนะครับ ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ราคาของหุ้น STARK ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างน่าสนใจนั่นเองนะ แต่ว่าพอมาในช่วงปี 2565 นะครับ ประมาณเดือนกันยายนนี่แหละ ราคาก็หลุดตรงบริเวณ 4 บาทที่เคยเป็นแนวรับสำคัญในช่วงที่ผ่านมา พอหลุดลงมานะครับ ราคาก็ไม่สามารถที่จะเด้งกลับขึ้นไปได้เลย ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ จนราคาลงมาต่ำสุดประมาณ 2 บาทกว่าๆนะครับ จากราคา 5 บาทลงมา 2 บาทกว่าๆแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา แต่สุดท้ายก็มีแรงขายกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ตัวหุ้น STARK นะครับ ก็โดนขึ้น SP ก็สั่งห้ามซื้อขายนะครับ แล้วก็เพิ่งมาเริ่มซื้อขายเมื่อวานนี้เองนะครับ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นั่นเองนะครับ เข้าใจว่าเขาก็จะให้ซื้อขายอีก 1 เดือนนะครับ แล้วหลังจาก 1 เดือนเนี่ยก็จะมีการพักการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมหุ้น STARK นะครับ ถึงโดนขึ้น SP แล้วก็สั่งห้ามซื้อขายนะครับ แล้วก็มีแรงขายออกมาเยอะขนาดนี้ มันเกิดจากอะไรนะครับ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 65 ไม่ต้องย้อนไกลนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในช่วงปี 65 เนี่ย ตัวบริษัทไม่ได้มีการส่งงบการเงินในงบปี 65 นะครับ ในช่วงไตรมาส 4 ปี 65 เราจะเห็นว่าเขาส่งไตรมาสล่าสุดนะครับ ก็คือไตรมาส 3 ปี 65 แล้วก็เงียบไปเลย พอมาในช่วงวันที่ 11 ธันวาคม 2565 นะครับ ตัวบริษัทก็มีการประกาศว่าจะมีการซื้อหุ้นคืน แต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีการซื้อหุ้นคืนหรือเปล่า และวันต่อมานะครับ เขาก็มีการประกาศเพิ่มทุนแบบ PP จำนวนประมาณ 23,812 ล้านหุ้นนะครับ โดยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงเดือนตุลาคมนะเขาก็มีการประกาศเพิ่มทุนแบบ PP ขึ้นมารอบหนึ่งแล้วนะครับจำนวนประมาณ 13,406 ล้านหุ้น พอข้ามปีใหม่มานะครับ วันที่ 27 มกราคม 2566 ตัวบริษัทก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารรวมไปถึงในส่วนของคณะทำงานด้วยนะครับ โดยที่ในรอบนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบริษัทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ผู้บริหารงานชุดเดิมเนี่ยออกไปนั่นเองนะ พอมาวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ตัวบริษัทก็ได้มีการออกมาชี้แจงวัตถุประสงค์ในการใช้เงินจากการเพิ่มทุนแบบ PP นะครับ วงเงินประมาณ 5,580 ล้านบาท โดยที่เขาก็มีการชี้แจงออกมานะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อแรกนะครับ ก็เพื่อเป็นการเอาเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยมาบริหารงานในปัจจุบันของเขานะครับ ให้มันดีขึ้น อย่างต่อมานะครับ อันดับที่2เนี่ยก็เป็นการนำเงินที่ได้จากการเพิ่มทุนแบบ PP นะครับ ไปซื้อกิจการของบริษัทอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อที่3เนี่ยก็เพื่อเป็นการนำเงินมาใช้ในการควบรวมกิจการที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ที่ดูมีความน่าสนใจอะไรประมาณนี้ โดยที่ในรายละเอียดเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วเงินส่วนตรงนี้ได้มีการเอาไปซื้อกิจการอะไรเพิ่มเติมอะไรพวกนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะครับเพียงแต่ว่ามันก็เป็นไทม์ไลน์หนึ่งนะที่ตัวบริษัทนะครับมี action อะไรที่มันเกิดขึ้นมาบ้าง ซึ่งช่วงนั้นนะครับมันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการเข้าไปซื้อกิจการแบบครบวงจรทั่วโลกนะครับของทางหุ้น STARK ออกมานะก็น่าจะ ทำให้ราคาของหุ้นในช่วงนั้นก็ค่อนข้างจะน่าจะบูมอยู่นะมันเหมือนกับว่ามันกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าใจว่าช่วงนั้นเนี่ยราคาของหุ้น STARK นะครับก็ลงมาอยู่แถวๆประมาณสักประมาณ4บาทกว่าๆเนาะพอมีข่าวอะไรพวกนี้ออกมานะครับราคาหุ้นมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนั่นเอง พอมาในช่วงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับตัวบริษัทก็ได้มีการออกมาชี้แจงการเลื่อนชำระหนี้หุ้นกู้ของบริษัทนะครับในปี 65 เป็นปี 2566 ซึ่งอันนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะกับตัวบริษัทนะครับการที่เขาออกมาชี้แจงแบบนี้ก็เหมือนกับว่ามันแสดงให้เห็นว่าตัวบริษัทเนี่ยสภาพคล่องเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับพอมาในวันที่ 31 มีนาคม 2566 ตัวบริษัทนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้ตรวจสอบบัญชี มีการเปลี่ยนแปลงผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วนะครับ พอมาในช่วงวันที่ 17 แล้วก็วันที่ 19 เมษายน 2566 ก็มีข่าวเกี่ยวกับการลาออกของคณะทำงานรวมไปถึงในส่วนของประธานบริหารนะครับของบริษัทชุดที่เปลี่ยนเข้ามารอบที่แล้วนะครับ ในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของการไม่ประกาศงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 ซึ่งอันเนี้ยมันส่งผลในเรื่องของการถูกขึ้น SP ห้ามซื้อขายนะครับ ในช่วงนั้นมันก็จะมีเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้นะครับที่เขาก็มีการทำแผนการแก้ไขออกมาอยู่แล้วแต่ผมก็ไม่ได้เข้าไปอ่านนะแต่รู้ว่าในช่วงนั้นมันจะมีเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้นะครับ จนวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมานะตัวบริษัทก็ถูกขึ้น SP ห้ามซื้อขายนะครับจากกรณีในเรื่องของการไม่ส่งงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของการไม่ส่งงบผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 66 ด้วยนั่นเองนะครับ พอมาวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 นะตัวบริษัทก็ได้มีการออกมาชี้แจงเหตุผิดนัดการชำระหนี้หุ้นกู้นะครับซึ่งในรายละเอียดก็ลองไปอ่านดูแล้วกันนะรู้สึกว่าเขามีหุ้นกู้ที่น่าจะผิดนัดชำระเนี่ย5ชุดนะครับ เมื่อเรามาดูสรุปโดยภาพรวมนะตอนนี้นะครับประเด็นที่สำคัญของหุ้น STARK นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน2ข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกก็คือการไม่ส่งงบผลประกอบการทั้งไตรมาส 4 ปี 65 นะครับแล้วก็ไตรมาสล่าสุดก็คือไตรมาส 1 ปี 66 ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับในเรื่องของการส่งงบผลประกอบการก็จะมีผลในเรื่องของการถูกขึ้น SP สั่งห้ามซื้อขายนะครับแล้วก็ในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วยนั่นเองนะ อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้นะครับจำนวน5ชุดซึ่งตอนนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2ชุดนะที่ มีผลออกมาว่าไม่งดเว้นในเรื่องของการผิดนัดชำระนะครับมูลค่าประมาณ 2,241 ล้านบาท ก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ สำคัญอยู่เหมือนกันนะ ในส่วนของฐานะทางการเงินของหุ้น STARK นะครับ เมื่อเราไปดูในส่วนของงบฐานะทางการเงินณปัจจุบันนะเท่าที่ผมพอมีข้อมูลนะครับอันนี้มันก็จะเป็นงบฐานะทางการเงินนะครับในงบราย9เดือนของปี65ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เฉพาะว่าตอนนี้นะครับตัวบริษัทเนี่ยก็มีเงินสดอยู่ที่ประมาณ 458.48 ล้านบาท โดยที่ถ้าเรามาดูในส่วนของสินทรัพย์รวมของตัวบริษัทนะครับ ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 47,096.41 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมประมาณ 38,362.30 ล้านบาท โดยที่ส่วนผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 8,631.14 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเราไปดูในส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเราเห็นว่าตัวบริษัทนะครับก็มีกำไรสะสมอยู่ที่ประมาณ 7,849.71 ล้านบาท กำไรสะสมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามันด้วยสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดแต่ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ว่าหนี้สินของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเมื่อเทียบกับส่วนผู้ถือหุ้นแล้วก็เมื่อเราไปดูในส่วนของเงินสดของเขาเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยและในรอบนี้เนี่ย หุ้นกู้นะครับ2หุ้นกู้ที่เขาไม่ งดเว้นในเรื่องของการผิดนัดชำระเนี่ย ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 2,241 ล้านบาทเนี่ย ตัวบริษัทนะครับจะหาเงินจากที่ไหนมาชำระตรงนี้นะหรือเขามีแนวทางแก้ไขยังไงอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็น2เหตุผลนะครับที่ทำให้การปลด SP แล้วก็กลับมาเทรดใหม่อีกครั้งวันแรกเนี่ยราคาก็ปรับลดลงมามากกว่า 92% นะครับ ก็ถือว่าหุ้นตัวนี้นะตอนนี้ก็ค่อนข้างยังมีความเสี่ยง เยอะพอสมควรนะครับ2เหตุผลเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือว่าอะไรอย่างนี้ คือถ้าเรามองกันในมุมมองของการเข้าไปลงทุนเนี่ยการผิดนัดชำระเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึง สภาพคล่องของตัวบริษัทเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาหรือมันมีปัญหาที่ค่อนข้างแรงแล้วนะครับถ้ามองกันแบบผิวเผินเนาะแล้วก็พอมาบวกกับในเรื่องของการไม่ส่งงบผลประกอบการตั้งแต่ไตรมาส 4 มาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้แบบรู้สึกไม่ค่อยเชื่อมั่นกับตัวบริษัทนี้แล้วนั่นเองนะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าใครอยากจะเข้าไป ลงทุนกับหุ้นตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ศึกษาข้อมูลอื่นๆประกอบการตัดสินใจของเราก่อน เพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างมีความเสี่ยงเยอะพอสมควรนะครับ การเข้าไปลงทุนอาจจะเป็นในเรื่องของการสะสมระยะสั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับ หุ้นตัวนี้เขาเปิดให้ซื้อขายประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ 1 เดือนนะครับ จากวันที่1เนี่ยจนไปถึงวันที่ 1 เดือนหน้า ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเขาก็จะขึ้น SP นะครับ ก็คือสั่งห้ามซื้อขาย จนกว่าตัวบริษัทนะครับ จะมีการส่งผลประกอบการในงบปี 65 นะครับ แล้วก็ในงบปีล่าสุดนี้นะครับไตรมาส 1 ปี 66 นะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะ ส่วนใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่แล้วทุนค่อนข้างสูงก็ จะแนะนำยังไงดีล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกแล้วกันเนาะ ถ้าเราคิดว่าการกลับมากำเงินสดเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะหายไปเยอะ มันน่าจะอุ่นใจกว่า ก็อาจจะเป็นการขายออกมา แต่ถ้าคิดว่าต้นทุนณตอนนี้แล้วก็ราคาณตอนนี้มันขายไม่ทันแล้ว ก็คิดว่าการถือเอาไว้เผื่อมันฟุกเนาะ กลับมาดีเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ก็ การถือไว้ก็อาจจะเป็นอีกวิธีการหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ